Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast ครับ podcast ที่นำเรื่องราวแปลกประหลาดจากทั่วทุกมุมโลกมาสกิดต่อมอยากรู้ของคุณ วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลเช่นเดิมนะครับ เรามาถึงตอนที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟัง File Not Found นะครับ รีบช่วยกลับไปฟังเลยนะครับ อีก สิบแปด ตอนที่เหลือรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ และนอกจาก File Not Found แล้วนะครับ ตอนนี้เราเรามีรายการอื่นๆอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับ ใน Mission to Pluto ตอนนี้เรากำลังจะโตตามชื่อนะครับ โตไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่านอกจาก podcast เนี่ยก็ยังมีบทความที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ ยังไงใครที่มีโอกาสนะครับ เอ่อได้ลองเข้าไปไลค์เพจแล้วก็ฝากไปคอมเมนต์หรือว่าไปแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยไปก็แวะเวียนไปได้ครับ พิมพ์ใน Facebook ไปเลยว่า Mission to Pluto นะครับ ก็จะมีแฟนเพจของเราอยู่ รับรองว่าคอนเทนต์นี่แน่นแล้วก็มีเนื้อหาสาระ รับประกันว่าสนุกแน่นอนนะครับ ออกจากวงโคจรเดิมๆไปพร้อมกับพวกเราเนาะกลับมาสู่ File Not Found Podcast ของเราครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานอันนึงครับ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับตำนานเนาะ พอพูดถึงตำนานเนี่ย มันอาจจะมีความใกล้เคียงกับ นิทาน แต่ว่าตำนานเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับ based on true story คือมันมีความเป็นจริง มันเป็นเรื่องจริงที่มีคนยืนยันว่าเฮ้ยมันเคยเกิดขึ้นจริงๆนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเล่ามาแบบปากต่อปาก แต่นิทานนี่ก็อาจจะเป็น สิ่งที่คิดขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่เลย แต่ก็มีหลายๆครั้งครับที่นิทานก็ based on true story เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสองอย่างนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ สิ่งที่เป็นตำนานเนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นในแทบจะทุกประเทศทั่วโลกเลยนะครับ แบบในเมืองไทยเองเนี่ย ใครที่นึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบมาสัก สองสาม ตัวอย่าง อันแรกเลยเขาบอกว่าเป็นตำนานเรื่องเรื่องของพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว เคยได้ยินกันไหมเขาบอกว่าอันนี้เป็นตำนานเรื่องเล่าของภาคอีสานครับ เกี่ยวกับจะมีพระสงฆ์เนี่ยครับอุ้มหมาตัวสีดำเนาะ เดินมากับแม่ชีครับที่อุ้มแมวตัวสีดำครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาเคาะประตูชาวบ้านครับ แล้วก็ ถ้าเกิดบ้านหลังไหนนะครับไปเปิดต้อนรับพระที่อุ้มหมาสีดำกับแมวสีดำตัวเนี้ยเขาบอกว่ารุ่งเช้าครับพอ เอ่อพอฟ้าสางปุ๊บแบบเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเนี่ยจะพบว่าครอบครัวนั้นนะครับเสียชีวิตทั้งหมดเลยโอ้โหขนลุกเลยนะครับเออแล้วเขาบอกว่านอกจากนี้ครับพอไปตรวจสอบศพนะครับจะเห็นว่าเครื่องในทั้งหมดเนี่ยหายไปนะครับนั่นหมายความว่าเขากำลังบรรยายลักษณะว่าจริงๆแล้วพระกับชีสองรูปนั้นนะครับเป็นผีปอบนะครับเพราะว่าชาวอีสานเนี่ยก็จะมีความเชื่อของด้านผีปอบจริงๆไม่ใช่อีสานหรอกผมว่า มันถึงขนาดมีหนังเรื่องบ้านผีปอบนะคือจริงๆก็คนไทยเราเนี่ยแหละก็รู้สึกจะมีความเชื่อเกี่ยวกับผีประเภทนี้อยู่ที่จะกินเครื่องในของเรานะครับดังนั้นก็จะเป็นตำนานอันนึงที่คนอีสานเขาพูดเล่าต่อกันมาครับว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะครับอีกเรื่องนึงที่เป็นเกี่ยวกับผีเหมือนกันอันนี้ผมเกิดทันด้วยนะ ก็คือผีแม่ม่ายครับเคยได้ยินไหมจริงๆเรื่องผีแม่ม่ายเนี่ยมันเริ่มต้นที่อีสานเหมือนกันครับมันโด่งดังมากเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับผีผู้หญิงครับที่มาเข้าฝันผู้ชายเพื่อที่แบบเหมือนจะเอาไปเป็นสามีอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วผู้ชายคนนั้นถ้าเกิดไปตกหลุมรักเนี่ยก็จะไหลตายไปเลยไหลตายก็คือแบบ เหมือนเรานอนนอนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ตายไปเลยเนี่ยเขาเรียกกันว่าไหลตายเนาะเสร็จแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้ดังจำกัดแค่วงในภาคอีสานแล้วคราวนี้ดังระบาดเลยครับแบบผมเองเนี่ยเป็นคนภาคใต้เนาะคราวนี้จังหวัดผมเองเนี่ยก็จะมีการกลัวผีแม่ม่ายกันเลยทีเดียวยุคนั้นถ้าใครเกิดทันเนี่ยมันก็จะมีการนำหุ่นฟางอะครับมาตั้งแต่งตัวเป็นผู้ชายหน้าบ้านเนาะเพื่อเป็นการหลอกผีแม่ม่ายว่านี่ผู้ชายอยู่หน้าบ้านถ้าเธอจะเอาเธอเอาหุ่นฟางไปแทนนะนอกจากนี้นะครับบางทีบางบ้านเนี่ยก็จะมีการเขียนกระดาษไว้เลยบอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายอยู่นะครับเพื่อให้แบบเกิดผีแม่ม่ายเดินผ่านมาเนี่ยก็จะได้ข้ามบ้านนี้ไปเลยนะครับหรือหนักๆหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าถึงขนาดบางบ้านเนี่ยครับมีการให้ผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ยแต่งตัวแบบใส่ผ้าถุงใส่กระโปรงอะไรเงี้ยเข้านอนแต่งหน้าเข้านอนเลยนะครับเพื่อหนีผีแม่ม่าย ซึ่งในสมัยนั้นผมจำได้ว่าฮิตมากจริงผมขับรถไปกับคุณพ่ออย่างเงี้ยครับไปตามทุ่งนาหรือว่าเป็นบ้านแบบออกทางชนบทนิดนึงเนี่ยจะเห็นว่าแทบทุกบ้านเลยครับจะมีแบบเนี่ยหุ่นฟางอยู่ <laughs> ก็เคยถามคุณพ่ออยู่ครับว่าทำทำไมเออแล้วก็คุณพ่อก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับอีกเรื่องนึงครับค่อนข้างโด่งดังแล้วก็มีการนำมาสร้างเป็นหนังด้วยนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับยายสปีดเคยได้ยินกันไหม คือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องเล่าของนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือที่เราเรียกกันว่ามอเนาะคือเขาบอกว่าในซอยตอนตกกลางคืนเนี่ยจะมีคุณยายที่แบบชอบวิ่งใส่รถที่ผ่านมานะครับมันหลอนตรงที่ว่าแบบเหมือน เด็กๆเนี่ยในมอจะส่วนมากจะขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับเขาบอกว่ายิ่งเราบิดหนีเร็วเท่าไหร่อ่ะคุณยายก็จะแบบเร่งมาทันเราอะครับทำให้แบบตอนกลางคืนเนี่ยคนก็ไม่ค่อยจะกล้าขับรถออกไปตอนกลางคืนนะครับก็เรียกว่าหลังๆคุณยายสปีดก็ได้มีการแพร่พันธุ์ <laughs> นอกจากในมอเนี่ยก็ไปโผล่ที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมขมขอนแก่นนะครับหรือว่ามเชียงใหม่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเรื่องนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนต้นกำเนิดมาจากในวงวงเล่าของกลุ่มนักศึกษาที่เขาเหมือนเขาเมคขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับก็อย่างไรก็ตามครับนี่ก็เป็นตำนานในเมืองไทยนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าวันนี้ครับจะเป็นตำนานระดับโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นตำนานเรื่องนึงที่ผมว่าดังมากๆนะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาและแน่นอนครับตำนานเรื่องนี้มีการบันทึกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ มาฟังกันเลยดีกว่าตำนานนี้ชื่อว่า Pied Piper of Hamelin นะครับคุ้นๆไหมเริ่มคุ้นๆไหมอ่ะถ้ายังไม่คุ้นเดี๋ยวผมจะเล่าตำนานนี้ให้ฟังครับเรื่องนี้ครับเกิดในประเทศเยอรมนีในปีหนึ่งสองแปดสี่ครับอยู่ที่เมืองฮาเมลินนะครับอันนี้เป็นชื่อเมืองเนาะเขาบอกว่าในตอนนั้นเมืองฮาเมลินเนี่ยมีฝูงหนูแพร่พันธุ์จำนวนมากเลยครับแบบหนูนี่แบบตัวพวกหนูเนี่ยครับมันระบาดมากเลยชาวบ้านก็เดือดร้อนจากหนูเนี่ยครับเพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยมันจะมาคอยทำลายข้าวของมากัดเสบียงอาหารนอกจากนี้ครับตัวหนูเนี่ยยังเป็นพาหะนำโรคด้วยนะกาฬโรคอะไรเนี่ยที่เรารู้จักกันนะครับเขาบอกว่า ชาวบ้านเนี่ย แม้แต่แบบเอาแมวมาคอยจับหนูเนี่ยสุดท้ายก็สู้หนูไม่ได้ครับเพราะว่าปริมาณของหนูเนี่ยมันเยอะมากกลายเป็นว่าแมวครับโดนหนูลุมยำตายซะเองนะครับคือรุนแรงมาก ชาวบ้านก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วก็เลยแบบรวมเงินกันครับได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ให้รางวัลกับผู้ที่แบบเอ้ยใครปราบหนูได้เอาเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครเลยครับที่จะอาสามาปราบหนูฝูงนี้ได้นะครับในตอนนั้นเองครับมีชายลึกลับคนหนึ่งเสนอตัวขึ้นมาบอกว่าฉันนี่แหละเดี๋ยวจะมาปราบหนูให้ผู้ชายคนนี้ครับใส่เสื้อหลากสีเลยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ข้างกายก็คือปี่ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการหนูโดยการเป่าปี่โอ้โหตอนนั้นชาวบ้านก็เซอร์ไพรส์มากครับว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยใครมาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยววิธีการก็แสนจะประหลาดนะครับชาวเมืองก็เลยบอกว่าโอเคโอเคขอให้ปราบได้อยากได้อะไรตอบแทนเอาไปเลย นะครับเมื่อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับชาวเมืองก็เห็นชายลึกลับคนนี้ครับหยิบปี่ขึ้นมาแล้วก็เดินเป่าเลยครับเป่าปี่ไปเรื่อยๆทันใดนั้นเองครับหนูจำนวนมหาศาลจากทุกมุมเมืองเลยนะครับวิ่งกรูออกมาครับแล้วก็เดินตามผู้ชายคนนี้เข้าแถวเป็นระเบียบเลยครับผู้ชายคนนี้ก็เป่าปี่ไปหนูก็เดินตามไปครับราวกับว่ามันหลงไหลในเสียงเพลงของเขานะครับจนสุดท้ายครับชายคนนี้ไปหยุดอยู่ที่ริมแม่น้ำเวเซอร์นะครับเป็นแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆเมืองครับหนูแต่ละตัวนะครับค่อยๆกระโดดลงแม่น้ำไปเรื่อยๆครับตายทีละตัวสองตัวตายทีละตัวจนสุดท้ายครับ หนูทุกตัวกระโดดลงแม่น้ำนะครับแล้วก็ไม่เหลือหนูเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ เอาละครับคราวนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จถูกไหมครับชายเป่าปี่ก็เลยกลับไปในเมืองครับแล้วก็บอกว่าอ่ะนี่ไงฉันทำเสร็จแล้วขอค่าจ้างหน่อย ปรากฏว่าชาวบ้านเกิดเสียดายเงินครับก็เลยปฏิเสธนักเป่าปี่คนนั้นนะครับโดยให้เหตุผลบอกว่าไม่เห็นนายจะทำอะไรเลยฉันก็เห็นอยู่นี่ว่าหนูมันกระโดดลงไปในน้ำเองแล้วก็ยังมีการขู่นักเป่าปี่ด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมาตื้ออย่างนี้นะเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับซะเลยโอ้โหเป็นไงครับชายเป่าปี่รู้อย่างนี้โกรธแค้นมากครับแล้วก็มีการทิ้งท้ายไว้อย่างแบบโกรธโมโหมากเลยบอกว่าพวกคุณต้องรักษาสัญญาฉันจะเอาสิ่งสำคัญที่สุดของพวกคุณไปนะครับแต่ไม่มีใครแคร์ครับทุกคน no สน no care มากแล้วก็ยังหัวเราะเยาะแบบชายเป่าปี่คนนี้อีกต่างหาก และแล้วครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับปีหนึ่งสอง องแปดสี่ ชายเป่าปี่คนนี้กลับมาที่เมืองฮาเมลินอีกครั้งหนึ่งครับเขาก็เริ่มเป่าปี่บนถนนครับทันใดนั้นเองคราวนี้ไม่ใช่หนูนะครับแต่เป็นเด็กชายกับเด็กหญิงจำนวนกว่าหนึ่งร้อยสามสิบคนครับเดินออกมารวมตัวกันแล้วก็เดินตามเขาไปเหมือนตอนสมัยที่เขาปราบหนูเลยครับชาวบ้านที่เห็นครับพยายามห้ามเท่าไหร่ครับไม่มีเด็กคนไหนได้ยินเลยครับเหมือนทุกคนแบบเรียกว่าไร้สติแล้วก็ล่องลอยไปกับเสียงเป่าปี่ของชายคนนั้นครับเด็กทุกคนก็ต่างร้องเล่นเต้นรำร้องเพลงกันตามทำนองเสียงปี่เดินออกไปนอกเมืองครับจนสุดท้ายก็ไม่มีใครได้เห็นชายเป่าปี่และเด็กๆเหล่านั้นอีกเลยครับ จบแล้วครับนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้ครับแต่งจากเรื่องจริงนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า มันเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับเป็นคดีสำคัญของประเทศเยอรมันที่เกิดขึ้นในปีหนึ่งสองแปดสี่จริงๆนะครับคือเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่เมืองฮาเมลินเนี่ยครับในแคว้นเนียดอสเอ่อเซเซนส์นะครับอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับมีการลงบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับว่าวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนปีหนึ่งสองแปดสี่ที่เมืองฮาเมลินเนี่ยมีคดีเด็กจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนครับหายสาบสูญไปอย่างกระทันหันนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการบันทึกที่ไปเจอตำนานที่เก่าที่สุดในการบันทึกเหตุการณ์นี้ก็คือในปีหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับเป็นบันทึกที่เก่ามากนะครับหลังจากนั้นบันทึกนี้ครับเดิมทีเป็นบันทึกภาษาเยอรมันก็มีการแปลมาเป็นภาษาอังกฤษในปีหนึ่งหกศูนย์หกโดยคุณริชาร์ดโรแลนด์เวลทาเกนนะครับซึ่งคดีเด็กหายเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเพียงแต่ว่าไอเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปเมื่อต้นเนี่ยมันเป็นกึ่งกึ่งนิทานถูกไหมครับมันมีการผูกเรื่องของหนูเข้ามาซึ่งเรื่องของหนูพวกนี้ครับมันจะเป็นการเสริมแต่งขึ้นมาในภายหลังตั้งแต่ ในช่วงราวปีหนึ่งแปดหนึ่งหกที่มีพี่น้องตระกูลกริมนะครับนำเรื่องนี้มาเรียบเรียงใหม่เป็นนิทานนะครับโดยมีการใส่ตัวละครเพิ่มเข้าไปด้วยก็คือเป็นเด็กขาแพลงกับเด็กตาบอดครับที่เดินตามไปสุดท้ายเด็กขาแพลงกับเด็กตาบอดเนี่ยครับรอดตายกลับมาได้นะครับอันนี้เป็นนิทานกริมใครสนใจก็ลองไปหาอ่านดูได้เนาะ กลับมาที่คดีจริงๆครับตอนนี้คือเรื่องราวเนี่ยเขาบอกเด็กหายไปพร้อมกันหนึ่งร้อยสามสิบคนนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะเออถ้าเรามาจินตนาการแต่ก็ยังไม่มีใครทราบแน่นอนว่าว่าสุดท้ายแล้วเด็กๆหายไปได้ยังไงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง มีข้อสันนิษฐานครับเป็นทฤษฎีแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมจะลองหยิบข้อสันนิษฐานบางส่วนออกมานะครับว่าเออมันมีความเป็นไปได้แบบนี้แล้วท่านผู้ฟังลองลองฟังตามดูแล้วคิดว่าเออแบบไหนมัน make sense เนาะ เขาบอกทฤษฎีแรกเนี่ยเขาบอกว่าเด็กน่าจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุโดยการเดินลงไปจมในแม่น้ำเวเซอร์เหมือนกับหนูในนิทานเลยครับคือเด็กอาจจะเดินตาม มีคนคนนึงเดินแล้วก็แบบอาจจะล่อลวงเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สุดท้ายเด็กเหล่านี้เสียชีวิตโดยการตกแม่น้ำนะครับอีกบันทึกหนึ่งเขาบอกว่าเด็กๆอาจจะไม่ได้ตกแม่น้ำครับแต่ตกภูเขาแทนนะครับภูเขาที่ว่าก็คือภูเขาที่ชื่อว่าฮอปเบนเบิร์กนะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาวันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันเซนต์โยฮันแอนด์เปาโลนะครับซึ่งที่เมืองฮาเมลินเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมโดยการจุดไฟบนภูเขาครับแล้วก็ภูเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะค่อนข้างชันแล้วก็หน้าผาเนี่ยมันตัดนะครับส่วนข้างล่างก็เป็นบึงลึกเลยก็เป็นไปได้ว่าเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะพาขึ้นแบบชวนๆกันขึ้นไป ดูไฟตอนกลางคืนนะครับแล้วก็มองไม่เห็นสุดท้ายตกหน้าผาไปนะครับมีอีกทฤษฎีหนึ่งครับเขาบอกว่าอาจจะเกิดโรคระบาดขึ้นและเด็กๆเหล่านี้อาจจะถูกพาไปอยู่ที่อื่นก่อนนะครับโดยแนวแนวความคิดนี้มาจากตอนที่ยุโรปตอนนั้นเป็นกาฬโรคมากๆเลยครับกาฬโรคกำลังระบาดอยู่ในยุโรปมากๆเลยซึ่งกาฬโรคนี้ก็ไม่แน่ว่าเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเรื่องเกี่ยวกับหนูผูกเข้าไปด้วยหรือเปล่านะครับอีกทฤษฎีหนึ่งครับอันนี้ออกแนวสายบุญเลยเขาบอกว่าเด็กๆหนึ่งร้อยสามสิบคนเนี่ยอยู่ๆก็ออกมารวมตัวกันแล้วก็ออกไปจาริกแสวงบุญนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยส่วนนักเป่าปี่ก็คือเป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่มนักแสวงบุญนั่นเองนะครับก็มีคนคิดประมาณนี้ด้วยเหมือนกันหนึ่งนะครับมีอีกทฤษฎีหนึ่งครับเขาเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยออกจากหมู่บ้านเพื่อไปสร้างหมู่บ้านเองใหม่เลยโอ้โหอันนี้แนว advance นะครับเพราะว่าในช่วงปีนี้เป็น ยุคที่แบบเออเหมือนมีหมู่บ้านอะไรเกิดขึ้นใหม่มากเลยเด็กฮาเมลินเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโตพอแล้วอยากจะเป็นผู้บุกเบิกอยากจะเป็นแบบเหมือนหัวหน้าเผ่าอะไรอย่างนี้ก็เลยจับกลุ่มไปสร้างหมู่บ้านใหม่เลยก็มีคนคิดทฤษฎีประมาณนี้เนาะ อีกอันนึงครับเป็นทฤษฎีที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันเขาบอกว่า ชาวบ้านนะครับในฮาเมลินตอนนั้นนะค่อนข้างฐานะค่อนข้างยากจนเลยจนเลี้ยงเด็กๆไม่ไหวนะครับเขาก็เลยต้องแบบเหมือนแอบลักลอบส่งเด็กออกนอกหมู่บ้านนะครับไม่ให้เจ้าหน้าที่รู้เพราะว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงพูดง่ายๆเนาะแล้วก็อาจจะส่งไปอยู่กับญาติหรืออยู่กับหน่วยงานอื่นนอกเมืองอื่นที่มีฐานะดีขึ้นนะครับทำให้แบบแล้วก็แกล้งทำเป็นว่าเออเด็กหายไปพร้อมๆกันแต่จริงๆก็คือพ่อแม่ทำแผนไปอันนี้ก็ทฤษฎีนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับมีอีกทฤษฎีหนึ่งอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงเขาบอกว่าช่วงที่เกิด เหตุการณ์นี้ครับเป็นช่วงของสงครามครูเสดนะครับนักประวัติศาสตร์เลยเชื่อว่าเด็กๆเหล่านี้ถูกส่งไปร่วมรบในสงครามโอ้โห <laughs> เอาเด็กไปรบนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่มันมีเด็กผู้หญิงด้วยเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ อีกทฤษฎีหนึ่งแล้วกันครับเขาบอกว่านักเป่าปี่เนี่ยอาจจะเป็นพวกชอบล่อลวงเด็กนะครับไปล่วงละเมิดทางเพศนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาค่อยๆลักพาตัวเด็กไปเรื่อยๆไปทำมิดีมิร้ายจนหมดเมืองนะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มแนวมิจฉาชีพไปเลยแต่อย่างไรก็ดีครับคดีหายสาบสูญของเด็กในเมืองฮาเมลินเนี่ยมันยังไม่ได้รับการคลี่คลายจนปัจจุบันนะครับแล้วก็หลักฐานที่หลงเหลืออยู่เนี่ย ก็มีแค่หลักฐานที่ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับรวมถึงมีกฎระเบียบอันนึงของเมืองฮาเมลินที่น่าสนใจเลยคือเขาเคยมีกฎที่บอกว่าห้ามประชาชนออกมาร้องเพลงบนถนนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้สลดแบบเหตุการณ์สลดใจนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเรียกว่ากฎนี้ก็ มีอยู่ยาวนานพอสมควรเลยแต่ตอนหลังเขายกเลิกไปนะครับการที่มีกฎนี้แหละครับมันเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์เด็กหายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงแหละนะครับกลับมาส่วนของนิทานเวอร์ชั่นของพี่น้องตระกูลกลิมนะครับมันก็มีเรื่องที่น่าชวนคิดชวนคุยนิดนึง อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีการแต่งเติมว่าเด็กที่รอดชีวิตเนี่ยมีสองคนใช่ไหมก็คือเด็กตาบอดกับเด็กขาแพลงนะครับคำถามคือนิทานกำลังจะบอกอะไรกับเรามากกว่านะครับในความคิดของผมเนี่ยผมมองว่านักเป่าปี่เนี่ยครับมันอาจจะหมายถึงสื่อข้อมูลหรือสิ่งยั่วยุในปัจจุบันก็เป็นได้เนาะคือเสียงปี่อะครับที่มัน หลอกหลอนเด็กๆหรือทำให้เด็กๆหลงเชื่อครับมันก็อาจจะเหมือนข้อมูลหรือสื่อต่างๆในโลกปัจจุบันเนี่ยที่มันมีเยอะมากบางทีก็เป็นข่าวจริงข่าวปลอมนะครับหลายๆสื่อเนี่ยมันก็เป็นตัวเหมือนชักชักโยงแล้วก็โน้มน้าวให้คนจำนวนมากหลงผิดเข้าใจผิดและเดินทางไปสู่หายนะได้ครับดังนั้น ผมว่าซิมโบสองอย่างครับอย่างแรกคือเด็กตาบอดอ่ะมันหมายถึงว่าเขามองไม่เห็นเด็กกลุ่มนั้นนะครับทำให้สุดท้ายเขาไม่ได้เดินตามไปนะครับ ทำให้เขารอดชีวิตได้อันนี้คือผมไม่ได้หลีดหมายถึงว่าเออทุกคนต้องปิดหูปิดตาไม่รับสื่อไม่รับข่าวสารอะไรเลยเนาะแต่ว่าผมกำลังมองว่ามันอาจจะสะท้อนว่าบางข่าวหรือบางสื่อหรือบางข้อมูลเนี่ยเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเสพสื่ออย่างไร้สติทุกๆครั้งก็ได้นะครับบางสื่อเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันบั่นทอนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องรับมันนะครับเราเลือกรับสื่อที่มันเหมาะสมกับเราซะดีกว่าเหมือนปิดตาข้างเดียวครับดังนั้นคือบางครั้งคนตาบอดกลับรอดเห็นไหมเพราะว่าเขาเลือกที่จะ รับรู้ในบางเรื่องเท่าที่จำเป็นนะครับเพราะว่าการเสพหรือรับสารอะไรมากๆไปบางทีมันก็พาเราไปสู่หายนะหรือการตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันเนาะ มาของเด็กขาแพลงเนี่ย เขารอดมาได้ตามนิทานก็คือเดินตามเพื่อนเพื่อนไม่ทันนี่แหละครับหลุดกลุ่มคราวนี้เรามาตีความเนี่ยมันก็เหมือนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะที่มันฟีดข่าวฟีดข้อมูลเนี่ยเร็วมากๆเลยเหมือนกลุ่มคนที่มันเดินไปเร็วมากเลยคำถามคือเราต้องตามกระแสแบบนั้นไปตลอดหรือเปล่านะครับบางทีการรอคอยหรือว่าการคิดอย่างรอบคอบระมัดระวังมันก็ทำให้เราพ้นภัยได้เนาะบางทีเราไม่ต้องไปตามกระแสทุกๆเรื่องก็ได้นะครับตกข่าวอย่างมีสติบ้างก็ได้นะครับงั้นผมว่านิทานน่าจะพยายามจะสอดแทรกอะไรหลายๆอย่างให้กับเราสำหรับผมผมตีความได้แบบนี้สำหรับบางท่านอาจจะตีความเป็นบางอย่างอื่นเนาะแต่นี้ก็มาแชร์ไอเดียแล้วกันนะครับก่อนจากกันครับมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆของเมืองฮาเมลินให้ฟังว่าเมืองฮาเมลินนะครับก็อยู่ในประเทศเยอรมันนี่แหละปัจจุบันก็มีคนประมาณ หกหมื่น คนครับแล้วก็เมืองนี้ก็มีชื่อเสียงมาจากนิทานข้างต้นที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับปัจจุบันสถานที่ที่ตั้งเมืองฮาเมลินเนี่ยกลายเป็นถนนที่แบบ เขาเรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะมากเลยนะครับชื่อถนนเนี่ยอ่านยากนิดนึงนะผมพยายามไปฟัง Google เนี่ยเขาอ่านว่าบันเกรูเซนสตาเซอร์ <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่แปลเป็นไทยก็คือถนนที่ไม่มีเสียงกลองนะครับก็คือถนนที่แบบมันไม่มีดนตรีแหละนะครับโดยทางเมืองนะครับมีกฎห้ามเล่นดนตรีห้ามร้องเพลงห้ามเต้นรำในเมืองเด็ดขาดเลยครับ เหตุผลก็คือเพื่อเป็นเกียรติให้กับเด็กๆที่หายตัวไปนะครับนอกจากนี้ครับยังมีตึกที่ชื่อว่า Rattenfänger House นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือบ้านคนจับหนูละครับซึ่งเชื่อว่าสร้างในปีประมาณ หนึ่งหกศูนย์สอง ถึง หนึ่งหกศูนย์สาม นะครับส่วนธีมในเมืองเนี่ยเขามีการจัดธีมคล้ายๆเรื่องของนิทานคนเป่าปี่หมดเลยแล้วก็มีสันแบบเขาเรียกว่าอะไรสินค้า souvenir อะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับคนเป่าปี่เป็นจำนวนมากเลยครับแม้แต่เมนูอาหารนะครับหรือสถานที่เนี่ยก็จะมีการตั้งชื่อให้สอดคล้องกับนิทานเรื่องนี้ผมยกตัวอย่างเช่นแบบเขาก็จะมีช็อกโกแลตรูปหนูนะครับเป็นเหมือนแบบของซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆได้หรือว่าห้องรับประทานอาหารนะครับที่เขาจะแต่งเป็นเหมือนรูหนูเลย ก็เรียกว่าเป็นการทำให้คนแบบมี feeling ในการที่จะเข้าไปเที่ยวเมืองต่างๆนะครับนอกจากนี้ในทุกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาของทุกปีนะครับที่เมืองนี้ยังมีการเซตเป็นวันสำคัญก็คือเป็นวันคนจับหนูอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมไปอ่านมาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจเนาะมันเป็นตำนานมันเป็นกึ่งกึ่งนิทานนะครับที่สร้างจากเรื่องจริงนะครับแล้วก็เออมันเป็นคดีสยองขวัญเนาะแล้วก็สุดท้ายมาแต่งเป็นนิทานแล้วมันเหมือนมีกิมมิคหรือมีอะไรบางอย่างที่สะกิดความคิดเราได้เหมือนกันเนาะว่าเขาสอดแทรกอะไรเราอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแปลกๆแบบนี้นะครับชอบฟังเรื่องราวแบบนี้มาฟังกันได้ใน File Not Found นะครับเดี๋ยวเราจะมากันทุกวันศุกร์ช่วงเย็นแบบนี้นะครับทางช่องของ Mission to Pluto เรามีช่องทางมากมายครับ YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นว่าเรามีแฟนเพจด้วยในแฟนเพจก็จะมี podcast ของ podcaster ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับแบบสนุกทุกรายการเลยผมฟังแล้วผมก็ยังชอบเลยนะครับแล้วก็ตัวคอนเทนต์ตอนนี้เราเริ่มมีคอนเทนต์ลงเรื่อยๆนะครับยังไงลองไปอ่านกันดูฝากไลค์ฝากแชร์นะครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้เลยทุกๆคอมเมนต์มีประโยชน์กับพวกเราจริงๆครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับก็ใครชอบนิทานแบบนี้ลองไปหาดูนะนิทานกลิมสนุกจริงๆนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ผ่านวิกฤตทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast